ทำไมเหรอ อยู่กับผมแค่ไม่กี่นาทีมันจะทำให้คุณคลั่งตายเลยหรือไง คุณถึงรีบไปหาผู้ชายพวกนั้นน่ะ คุณชอบนักใช่ไหมสายตาที่มันจ้องมองคุณน่ะสายตาผู้ชายที่มันอยากได้คุณน่ะ
ใช่ ฉันชอบสายตาพวกนั้น มันทำให้ฉันสนุก พอใจหรือยังอะคราวนี้ปล่อยฉันได้แล้ว
ถ้าคุณจะไปหานายเชิดชัย ผมไม่ปล่อย
ฉันจะบอกคุณวีว่าเราอยู่คอนโดเดียวกัน คุณได้บอกคุณวีหรือยัง ว่าเราสองคนอยู่คอนโดเดียวกัน
คุณก็รู้ว่าผมมีเหตุผลอะไร ที่ทำให้ผมไม่บอกนะวี
ฉันรู้ เพราะว่ามันก็เป็นเหตุผลเดียวกันกับที่ฉันไม่อยากยุ่งกับนาย เราสองคนไม่มีวันเป็นอะไรกันได้หรอกค่ะคุณกวิน ฉันขอร้อง เลิกยุ่งกับฉันสักที
นาบี
คุณอา
กำลังจะเข้าไปดูแลคุณเชิดชัยล่ะ
ใช่ค่ะ พอดีว่าหนูจะเข้าไปดูแลความเรียบร้อยหน่อยนะคะ
นาบีไปดูแลความเรียบร้อยส่วนอื่นเถอะ คุณเชิดชัยอาดูแลเอง
แต่คุณอาคะหนูขอ
อาสั่งยังไง ก็ทำแบบนั้น
ค่ะคุณอา
นี่ดีนะครับ ที่ไม่มีใครอยู่แถวนี้ ไม่งั้นคนเขาคงพูดกันไปทั่ว ว่าเจ้าของดูไบลักชัวรี่คลับออกตัวแรง ห่วงผู้หญิงในคลับ
แล้วที่แกหาเรื่องลากตัวนาบีออกมาจากห้องอะ ไม่ได้ว่าออกตัวแรงกว่าฉันเหรอ
พ่อก็รู้นี่ครับ ว่าผมมีสิทธิ์
สิทธิ์อะไร เท่าที่ฉันสังเกตมาหลายวันน่ะฉันเห็นนาบีไม่มีท่าทีอยากจะยุ่งกับแกเลย
พ่อไม่รู้จักนาบีเท่าผมหรอก
นี่ฉันไม่แคร์นะ ว่าอดีตแกกับนาบีเนี่ยจะเป็นยังไง แต่ตอนนี้เขาไม่ต้องการแกแล้ว แกเลิกยุ่งกับนาบีได้แล้ว
แล้วถ้าผมจะยุ่งกับนาบี พ่อจะทำไมล่ะ
ฉันก็จะขวางแกทุกวิถีทาง
นี่พ่อกำลังแย่งผู้หญิงคนเดียวผมงั้นเหรอครับ
ฉันไม่ได้แย่งผู้หญิงคนเดียวแก แต่ฉันกำลังรักษาผู้หญิงของฉัน ไม่ให้เป็นอะไรไปอีกคน
เธอลืมมันแล้วใช่ไหมลืมมันแล้วใช่ไหมเสียงหัวใจที่กระซิบบอกรักเธอคิดถึงเธอมากแค่ไหน